ลืมเตาจ้ะ ไม่ได้เอาเตาแก๊สมา ครัวของคุณลุงคุณป้าที่นี่เลย
ที่นี่ค่าแอร์150 บาทต่อหนึ่งเต็นท์อะ นี่ถึงแล้ว สวัสดีครับพี่
ดีค่ะ
มากางเต็นท์นะครับพี่
อ๋อที่จองไว้ใช่ไหมลงไปกลางเลยจ้ะเอาตรงไหนก็เลือกเอาเลยนะ
มีเต็นท์มากางไหมพี่วันนี้
มีคนเขามานั่งเล่นน้ำแต่น้ำไม่มีนะเขาปิดเขื่อนนะ
เปิดเขื่อนวันไหนครับพี่
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ
ไม่มีน้ำเลยใช่ไหมพี่
น้ำมีแต่มันน้อย
แต่เป็นน้ำแบบนิ่งๆใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมวนไปดูขอบคุณครับพี่
โอเค
สรุปว่า
ไม่มีน้ำอะ
<laughs> เลือกกันอยู่หลายที่เนาะแต่ว่าสรุปว่าจะเอาที่นี่เพราะว่ามีน้ำ
เดี๋ยวไปดูกันว่าไม่มีน้ำบรรยากาศมันจะเป็นยังไง
กลับมาอีกแล้วนะคะกับจุดสุดยอดแคมป์วันนี้นะคะเมย์ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะมานี่เลย หาดทองย้อยอยู่ที่จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเลยใครที่อยู่แถวๆกรุงเทพก็สามารถมาเที่ยวใกล้ๆได้นะคะเก็บค่าบริการนะคะคนละ200 บาทแต่ว่าถ้าเป็นเด็ก6 ปีถึง12 ปีก็จะเก็บแค่คนละ100 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะก็จะมีล่องแก่งกับขับ ATV ด้วยใครที่แบบมาแล้วก็อยากทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถมาที่นี่ได้เลยหาดทองย้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้บรรยากาศที่เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีเพื่อนมากางเต็นท์เยอะไหมไปดูกันเลย เดี๋ยวก็มาลงทะเบียนกับคุณลุงนะคะชื่อคุณลุงแดงวันนี้ปิดนะคะเพราะว่าลุงไปสอยมะปรางอยู่ที่สวน
ครับพอดีเก็บมะปรางกันหมดเลยอยู่นู่น4-5 คนก็เลยปิดร้านไว้
อ๋อ ที่นี่ก็จะมีพวกข้าวมีอาหารมีหมูกระทะด้วยหมูกระทะชุดเท่าไหร่คะคุณลุง
มีหมูกระทะ ชุดละ400
ชุดละ 400เข้ามาดูมันมีของกินเพียบเลยนะคือเราไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย
แต่ว่า ถ้าไม่มีมาเราก็จะมีให้หมด มีเสื่อมีโต๊ะสนามมีเก้าอี้
อ๋อ แล้วค่าเช่าคิดยังไงคะคุณลุง
ค่าเช่ามันจะมี ตั้งแต่1,200 บาทคือสูงสุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าได้สองคนหมายถึงว่าลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าหัวสองคนเราก็จะมีโต๊ะให้หนึ่งชุด
อ๋อ
เก้าอี้สองตัว
ก็คือมีครบเลยในเซต 1,200 บาทนะคะ
ครบเลย ครับเครื่องนอนพวกหมอนพวกพัดลมอะไรมีให้หมดเลย
อ๋อ
แล้วก็500นี่หมายถึงเต็นท์เปล่า
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ
ก็คือสะดวกสบายมากสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่แบบว่ารีบมานะคะ โดยไม่ได้มีอุปกรณ์อยากจะมาลองกางเต็นท์ก็คือมาที่นี่ได้เลยหาดทองย้อยนะคะ
ครับ
ก็ 1,200 บาทได้ครบทุกอย่างเลยนี่
ครับผม
มาพบกับคุณลุงแดง
ครับ
แล้วมีราคาย่อมเยาด้วยไหม
มีครับมี500ต่ำสุดก็คือ300 บาท
ต่ำสุด 300แล้วก็ราคากลาง 500
ครับผม แต่ว่าจะไม่มีอุปกรณ์ให้
ใช่ ก็คือจะได้แค่เต็นท์อย่างเดียวนะคะ
ครับผม
โอเค อันนี้เป็นแบบฟอร์มการลงทะเบียนของที่นี่นะคะ
ลงทะเบียนของที่หาดเลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาลงทะเบียนกันก่อน
ครับเอาเลยครับ
ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปหาที่กาง แต่หลังจากลงทะเบียนนะคะ คุณลุงเขาก็จะมีกฎระเบียบให้เรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ใน 8 ข้อนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนี่มากางเต็นท์นะคะ รักความสะอาดกันด้วยนะคะ คุณลุงก็แถมถุงดำมาให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ คุณลุงบอก แล้วก็ถังขยะก็คืออยู่ตรงนี้ เที่ยวเสร็จแล้วก็คือขนขยะเก็บของล้างถ้วยล้างจานนะคะ <laughs> ให้สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องแอร์นะคะ เต็มที่เลยนะคะ ให้แค่ 9,000 BTU นะ ก็ ใครที่จะมาก็คือต้องนัดไว้ก่อนนะ ต้องจองไว้ก่อน เพราะว่าในร้านเนี่ยเขาจะให้ได้แค่ 4 เครื่องเท่านั้นนะคะ ต่อ 1 คืนนะคะ แล้วก็ใครที่มีแอร์นะคะ ก็จะเก็บค่าแอร์เพิ่มอีกหลังละ 150 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างล่างเราจะไปกางเต็นท์ตรงไหนกันดีนะคะ เพราะว่าตั้งแต่กางเต็นท์มาคือวันนี้เรามาเร็วนะ เอาจริง เร็วที่สุดเลย 4 โมงครึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็กางเต็นท์กันแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็บรรยากาศของหาดทองย้อยนะคะ หลายคนที่ไม่เคยมาเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบคิดว่าจะเป็นหาดทรายทะเลหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เป็นหาดริมธารนะคะ ก็บรรยากาศก็เงียบสงบนะคะ บรรยากาศดีมากๆ แต่ว่าวันที่มาเนี่ยมันคือวันอังคารจะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ คุณลุงแดงนะคะ แจ้งว่าน้ำเนี่ยจะมีวันศุกร์นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีผู้ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆใครที่ไม่เคยมาแล้วก็อยากมานะคะ แนะนำเลยว่าถ้าเป็นวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ ไม่ต้องโทรนะคะ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ อย่างวันนี้มาก็มีแค่เต็นท์เมเต็นท์เดียวนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามาพักศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็โทรเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากๆเลย แล้วที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ ใครที่มีรถ camp car นะคะ สามารถเอามาจอดได้ด้วยนะคะ ก็ได้ประมาณ 8 คันอยู่ราวๆนี้นะคะ บรรยากาศก็ดีเหมือนกันได้มุมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ 200 บาทเท่ากันเลยนะคะ ใครที่อยากลองมาเที่ยวที่หาดทองย้อยนะคะ ก็แนะนำสำหรับใครนะคะที่อยากมาเล่นน้ำโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะพาลูกหลานเหลนหลนอะไรเข้ามาเนี่ยก็สามารถพามาได้เลย แต่แนะนำให้เป็นวันศุกร์นะคะ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ทางเขื่อนเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำมาให้นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบมากางเต็นท์หรือว่าแค่อยากจะแวะมาทานข้าวนะคะ หรือว่าแวะมานั่งเล่นนะคะ ก็เก็บค่าบริการคนละ 50 บาทนะคะ มี ATV มีล่องแก่งด้วยนะคะ ส่วนช่วงครัวมั่วๆตามเมวันนี้จะมีเมนูอะไรนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลย เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ช่วงมั่วๆตามเมนะคะ เราก็จะมีเมนูอะไร ทุกคนหลังจากที่เราไปตลาดนะคะ ใกล้ที่สุดก็จะเป็นตลาดประชาเกษมนะคะ ใกล้ที่สุดของ หาดทองย้อยนะคะ เราก็ไปซื้อของมาครบเรียบร้อยแล้ว เมนูนี้ที่เราจะทำก็คือ เมนูเมี่ยงหมูปรบมือ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ลืมเตาจ้ะ ไม่ได้เอาเตาแก๊สมาพอไม่ได้เอามาแล้วทำไงต่อ ก็เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูว่าทางที่นี่เขามีให้เช่าหรือเปล่า หรือว่าอาจจะขอยืมเตาแก๊สคุณลุงต้มไปก่อนนะคะ อย่าไปกลัว ปัญหาทุกอย่างมีทางออกทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ได้ที่ต้มแล้วก็ยืมหม้อคุณลุง ยืมครัวของคุณลุงคุณป้าที่นี่เลย
นี่ก็ได้เนี่ย อันนี้เปิดไว้อยู่เนี่ย
ขอบคุณนะคะ
เอาเลยนะเอาเลย
ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวมีน้ำยัง
มีหม้อมีทุกอย่างแล้วว่าแต่แก๊สใช้ยังไง <laughs> เดี๋ยวเราล้างหมูก่อน เราก็มาขัดเวลาการกินของคุณลุงกับคุณป้า อันนี้เป็นคุณลุงแดงแล้วก็คุณป้าที่ดูแลแคมป์ที่นี่นะคะ เราบอกแล้วว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออก ของอร่อยมันต้อง ยากหน่อยนะคะ ก็กำลังจะหั่นหมูนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลุงคุณป้าที่นี่แบบน่ารักมากเลยอะ บันเทิง บันเทิงมาก เดี๋ยว หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ลงไปที่ครัวของเราเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อุ๊ยเดี๋ยวก่อนขอโทษลืมใส่ถั่วตัด ก็เลย ต้องมาเคาะแล้วก็ไปใส่ใหม่ อันนี้คือการทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับเมี่ยง ครั้งแรกของเรา <laughs> จะบอกว่าหลังจากคลิปเนี้ยไม่ว่าเมนูอะไรก็แล้วแต่นะ มันคือเมนูแรกของเมย์ทั้งหมด มันถึงมีช่วง มั่วๆตามเมย์ไง <laughs> ก็บอกแล้วไงว่ากินได้ก็ต้องกิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน เพราะว่าไม่มีอะไรกิน จำใจต้องกิน ได้อยู่ไหมเนี่ย ใส่ได้หมดเลยไหม เทลงไปเลย น้ำจิ้มยั่วๆจ้า เป็นไง สี มันอร่อยนะ <laughs> มันอร่อยนะ
เย้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ กับ เมี่ยงหมู คนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้คนกินลองชิมดูว่าเป็นยังไง
กว่าจะเสร็จเนาะทุลักทุเล
ใช่
ได้วัตถุดิบมาก็ พอมาถึงปุ๊บ อ้าว ลืมเอาแก๊สมา โอ้โห ท้อใจเลย ดีนะได้แบบ
ได้คุณลุงคุณป้า
แม่ใจดีมาก
เป็นไงบ้าง
อร่อยอีกแล้ว อร่อยจริง จริง เป็นเมี่ยงหมูที่เขาทำครั้งแรกนะครับ มั่วๆตามเมย์ใช่ปะ เมี่ยงมั่วอร่อยเฉย
<laughs>
บรรยากาศสุดฟินนะครับ ข้างหน้าเราจะเป็นริมธาร
ใช่ อืม
หาดทองย้อย
ใช่ และเนี่ยเป็นคนที่สงสัยนะเวลาไปไหนก็แล้วแต่สงสัยว่าแบบว่า ชื่อทำไมถึงชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ย ก็เมื่อกี้ได้ข้อมูลมานะคะว่า
เออ
ไปคุยกับเจ้าของลานมาคุณลุงคุณป้าเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
อืม
ก็
เป็นชื่อ
รู้ที่มาของหาดทองย้อย ได้ข้อมูลมาว่า
หาดทองย้อยนะครับ ก็คือมันเป็นที่ที่เลยออกมาจากดิน เขาจะเรียกว่าหาด แล้วก็ชื่อแม่เขาชื่อทองย้อย ก็เลยรวมกันเป็นหาดทองย้อย แต่ก็อย่างที่พูดไปที่เมย์บอกไปก็คือน้ำเขาจะเปิดเขื่อนแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่
สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มากางเต็นท์เลย ย้ำอีกทีก็คือ เข้าได้แต่ว่าคนละ50 บาทคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะบรรยากาศดีนะ ที่เราไปหาดกันมานี่เราไปกันมา3หาดแล้วนะ
หาดอะไรบ้าง
หาดเท่าถี
เฮ้ย
หาดปะหลี
เฮ้ย
หาดเทียนทะเล
เฮ้ย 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 ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ฝืนๆเล่นนะ หาดแรกคือหาดเทียนทะเล
<laughs>
หาดที่ 2คือสวนวังแก้วที่เราเพิ่งลงคลิปไป
อืม อืม
แล้วหาดที่3นี่คือหาด
ใช่
ทองย้อย หาดทองย้อยของเรานี่เองครับ แต่หาดนี้คือไม่มีทรายนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม
ไม่มีท่ราย
มีน้ำเค็ม มีแต่น้ำเขื่อน
มีแต่เหมือนเป็น feel ริมลำธารนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะมีปลั๊กไฟนะ มีไฟให้ใช้นะคะ มีตามจุดเลย สะดวกสบายมากๆ ห้องน้ำนะคะ ก็จะต้องขึ้นบันไดไป
ห้องน้ำดูเหมือนจะไกลหน่อยถ้าจากกลางข้างล่าง
อยู่ข้างบน ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้อากาศเย็นอยู่นะ
เฮ้ย
อากาศเย็น
แต่ที่เนี่ย ที่น่าสนใจอย่างที่แม่เขาบอกมาเมื่อกี้สถานที่เนี้ยคือเขาเปิดให้มา meeting ได้ไง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
จัดงานเหมาลานอะไรเงี้ย
จัดใช้พื้นที่เหมาลาน
ใช่
ใช่แต่ราคาไม่ได้ถามไปนะว่าเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ก็จะบอกว่าตอนเนี้ย25 องศา
ใช่แต่ว่าเหมือนจะเย็นขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
ตอนนี้มันแค่สองทุ่มเอง
เย็นนะ ก็คือวันนี้ก็เหมาลานเหมือนกัน <laughs> อยู่กันสองคน
เออใช่มาแค่เต็นท์เดียวอ่ะเมื่อตอนเย็นมีคนญี่ปุ่นมา
ใช่
นั่งกินหมูกระทะคนไทยพาคนญี่ปุ่นมาเที่ยวเขาก็คิดว่ามีน้ำเหมือนกัน
ใช่ ไม่มี <laughs> ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเขา ดูมาจากในเน็ตแล้วเขาคิดว่าเล่นน้ำได้อะไรเงี้ย
อืมไม่มีน้ำ อร่อยนะ
อืม
คือแปลกนะ มาแคมป์แล้วทำกับข้าวอร่อย แต่อยู่บ้านนี่ไม่ได้เรื่องนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตดินเนอร์กันก่อนนะครับ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนเช้า ว่าเป็นยังไง
แล้วเราจะตื่นกันหรือเปล่าเนี่ยตอนเช้า <laughs> เดี๋ยวมาดูบรรยากาศพรุ่งนี้ดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงโอเคครับบ๊ายบาย มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงละ ก็เก็บเต็นท์กันเสร็จ
เรียบร้อยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะถ้าถามการให้คะแนนนะ ความสะอาดคือเต็ม 10 เลยนะคะแล้วก็
โคตรสะอาด
ความเงียบสงบเต็ม 10 เลยนะคะ แต่ว่าเราพลาดตรงที่เรามาวันธรรมดา
อืม
<laughs> น้ำก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแต่ว่า
เออใช่
รวมๆแล้วก็ถือว่าดีมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะมาสรุปให้ฟังนะคะ กับการนอนที่หาดทองย้อย 1 คืนนะคะ ก็คือสรุปเลยนะคะ
อืม
คือ ทุกอย่างดีหมดนะ ดีหมดทุกอย่างเลย แล้วก็ห้องน้ำสะอาดมากๆสำหรับคนที่แบบกำลังจะเปิดใจกางเต็นท์เนาะแต่ว่ากลัวปัญหาการเข้าห้องน้ำเมย์จะบอกว่าลองมา
อืม
test ที่นี่ที่แรกก็โอเค เพราะว่าห้องน้ำสะอาดแล้วก็ดีมากๆ เมย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาไปไหนแล้วจะต้องดูห้องน้ำก่อนเป็นอย่างแรก
อืม
ถือว่าสะอาดมากๆนะคะ
อืม ถ้ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เล่นน้ำ
ใช่
พาลูกพาหลานมาเที่ยวกัน
ใช่ มาทำกิจกรรมกันได้นะคะที่นี่ครบครันแน่นอน
อืม อากาศดีเมื่อคืนก็23องศาได้นะ
ประมาณ 23 องศาหน้าร้อนนะเธอ
อืม
23 องศา
อืม
ไม่ต้องกลัวร้อนนะเนี่ย ขนาดตอนนี้เป็นเวลาแบบจะเที่ยงแล้วอะยังไม่ร้อนเลยเพราะว่าเขามีต้นไม้ต้นใหญ่
อืมมีลม
ก็ข้างบนจะเป็นแบบพวกวิวดอกไม้วิวอะไรว่ามันโอเคมากๆเลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวกลับไป ทำงานก่อนเพราะว่า
ทำงานทำการบ้าง
ชาร์จพลังเต็มที่แล้วนะคะ คืนเดียวสำหรับเราสองคนมันก็คือว้าวว้าวมากๆแล้วนะคะ
ก็ว้าวแล้ว อืม
สำหรับ EP หน้านะคะ เมย์กับพี่บอลจะไปที่ไหน เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe
Subscribe เอ๊ะ
กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องจุดสุดยอด
ยอด camp ด้วยนะครับ
camp ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย